สวยขยี้ใจ พี่น้องเบิ่งสวยขยี้ใจขนาดไหน ถอนขึ้นมาให้ดูค่ะ เจอสวยขยี้ใจก็ยิ่งสวยไปอีกค่ะทุกคนค่ะ เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะ สวยขยี้ใจ ดูค่ะพี่คนค่ะ อดใจไม่ได้จริงๆ มาแล้วได้ยินเสียงอันผิวก้อยๆยุ่นแถวนี้แล้วค่ะพี่น้อง บรรจบมาคบกันแล้วค่ะกับสามี อุ๊ย มิเก้แอสเกง มิเก้ นั่นค่ะพี่น้องเพิ่นอยู่หัน <laughs> มาแล้วมาแล้วเจอกันแล้ว อุ้ยอุ้ย försiktig นี่แต่ดอกใหญ่ๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สุดยอดอลังการ อลังการงานสร้างอีกแล้วค่ะ เห็ดทัดเผือก เห็ดทัดคันตะแลนเผือก เหลืองเหมือนไอ้คันตะแลนเลยเห็ดทัด อุ้ย มือกระได ขออภัย เอฟ ซี หลายๆจ้ะ มือปัดกล้อง รีบร้อน พาทุกคนแอบเบิ่งผู้บ่าวพี่น้อง ที่รัก Har du plockat den?
Ja, jag har varit ända längst ner där.
โอเค นี่ อู้อู้อุ้ยของของขาพี่จ้ะสวยสวย ถามสามีว่าไปทางพุ่นไปไปแล้วปะนะฉันก็เก็บมาหาเธอนี่ล่ะเพิ่นว่าบ่ไว้ใจเพิ่นนี่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยเหลียวเห็นเนาะค่ะแต่ขนาดตัวเก็บน้ำก้นเพิ่นยังได้เป็นตาสองตาอยู่เก็บเลยเท่าเห็นบ่ขนาดเพิ่นว่าเพิ่นเก็บแล้วเหลือเป็นกุ้มบักใหญ่เก็บปับปับอยู่กะบ่เปิดกล้องจนว่าจนจะหมดเห็ดเป็นกุ้มก็สิเบิดอืมเบิ่งนะจ๊ะ คือว่าล่ะเนาะค่ะพี่น้องผู้ชายเก็บเห็ดมันก็บ่คือผู้หญิงเก็บแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นมาเก็บเป็นหมู่ก็ดีพอแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย เออ <coughs> เห็ดเหลืองก็ยังงามอยู่ดิพี่น้องค่ะ แต่ว่าเห็ดเหลืองตอนนี้ราคาลดแล้วนะคะพี่น้อง ราคาลดแล้วค่ะจากสองร้อยเป็นร้อยหกสิบ ทัดคันตะแลนตอนนี้ช่วงนี้ราคาอยู่สามสิบห้าเนาะค่ะ ราคาลด ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าลดอยู่สามสิบห้านี่ดุน ก็ยังดีก็สามสิบสองต่อไปขายครั้งแรกอยู่นั่น มองนี่เพิ่นให้สามสิบสองนะคะ ครั้งต่อมา สามสิบแปดมันนี่ลดมาหาสามสิบห้า แต่ก็ โอเคอยู่ค่ะ ยังดีกว่าสามสิบห้าอยู่สามโลร้อยอยู่ แยกกันกับสามีอีกเลยดีค่ะพี่น้อง เอาเห็ดไปเทไว้กันละค่ะ พุ่นกองก้นต้นๆอยู่พุ่นพี่น้อง <laughs> เปียงแน่พี่น้องมืดมัวบ่แกล้งจักเทียค่ะใครแน่ต้องเอามือนี้สามีมานำเนาะจ้ะก็เอาเห็ดไปเทไว้กันใกล้ๆทางแล้วค่ะ ย่างเข้าป่าอีกรอบนะจ๊ะพี่น้องเนาะ โอ้ย มองข้ามได้ไงบ้างเนี่ยพี่น้อง เป็นเส้นเป็นสายอยู่นี่คือเก่า แต่ว่าต่อกับสิให้ เบิ่งเป็นจุดนะคะ มันเป็นสายอยู่นี่กับพี่น้อง เก็บอย่างเดียวบ่ปากบ่เบ้าเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย ซี่ล่ะเนาะ ขันยามเพลินก็เป็นจังซี่ล่ะ เพลิดเพลินเจริญอุรา หอยเอ็นมันมาเหยียบค่ะพี่น้อง มันทิ้งหลักฐานไว้นี่ค่ะ ทิ้งหลักฐานไว้ว่าเขามา หาเหยียบหากินนั่นเห็ดอยู่นี่นะจ๊ะ เอ้ยกินซื่อๆบ่ว่า ขี่ใส่น้ำบ่ไหวเนี่ย นี่ค่ะก็มีแต่ดอกอวบๆงามๆ กะแอมกะไอจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาดคอก่อน สามีไปมุมไหนละบุเนี่ย ปล่อยให้ตัวล่า หาอยู่นี่ผู้เดียวงกๆอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ย่างด้วยเด้ด้วยเด้ไปใส่บู ย่างแน่ก็เศร้าหาบหาบ เศร้าได้เศร้าดี โอ้ย เฮ็ดจังซี่ ต่อกับบ่เฮ็ดจังซี่เนาะจังไปเอามือ เอามือจุกเอาอยู่ อันใดเอาได้ก็เอาไป ให้พี่น้องเบิ่งมุมสูงอีกก่อนเนาะจ้า เบิ่งนะจ้าพี่น้อง นี่จ้ะ ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งมุมสูงแล้วแล้วก็สิ อันพาเก็บแล้วก็สิสวัสดีบ๊ายบายดีพี่น้องให้ ก็สิพาเก็บเบิดกุ้มนี่ก่อนเนาะจ้าก็สิได้บ๊ายบายกันไปเนาะค่ะ ให้แต่เบิ่งมุมมันมือไหล เอฟ ซี เพิ่นสิว่าโอ้ยมันหลายแท้บ่หั่นนะ มันหลายแท้บ่เนาะคือให้เบิ่งแต่อยู่ใกล้มือแท้คือบ่ให้เบิ่งมุมสูงแน่เพิ่นสิว่าเด้ ตัวละมาให้เบิ่งใกล้มือพี่น้องมันจังมัน เบิ่งมุมสูงมันบ่ค่อยมันปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมือต้อนี่แหละสาวไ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 วอยู่เนี่ยปันสาวหลอก พี่น้องรู้จักสาวหลอกบ่จ้ะสาวไหมเฮ็ดไหมเส้นไหมมัดมี สมัยตะกี้นะ อุ้ยเป็นคนโอ้พอดีพอดีเอาไหม สมัยตะกี้หัดเฮ็ดสินมีสินไหมซอยแม่ดิพี่น้อง ต่อก็เฮ็ดเป็นอยู่ดีคนหูก็ได้ มัดมีก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้พี่น้องเฮ็ดหมอนขิดก็เฮ็ดเป็นอยู่ ตะกี้แม่เป็นพาเฮ็ดสอน เฮ็ดหมอนขิดซัวสิได้ดิโอ้ยเฮ็ดยากอยู่ดิพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังดอกหมอนขิดบ่ค่อยนิยมใช้ หมุนก็เก็บอันหัวมันแข็ง หมุนบ่ดี โอเคเนาะค่ะมันนี่ ลากันไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขเพลิดเพลินในการเก็บเห็ดน้ำต้อด้วยจ้า ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ก็เหมือนเดิมแล้วค่ะพี่น้องก็ให้เอฟซีเบิง ความหนาของเห็ดเนาะค่ะ อุ้ยยางถอยหลังนี่ก็เหยียบดิพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องวันนี้สิกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ จะเอาเห็ดไปใส่รถแล้วค่ะ ทั้งตัดทั้งถอนนะคะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ